สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักล้วนๆของชาวราศีกุมภ์นะคะ ลัคนากุมภ์ ในเดือนตุลาคม พศ 2565 นะคะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะ หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ พลังงานนี้คือพลังงานโดยรวม ที่อ่านไพ่โดยกว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงไปยังบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ อยากให้ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด ไม่รู้เป็นดวงใครอ่ะมันเป็นดวงรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ได้เนาะนะคะไพ่อ่านสลับกันได้มาฟังกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลยกุมภ์ไม่รู้คุณอยากไปง้อใคร หรือใครอยากมาง้อเรานะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ไพ่นี่มันบ่งบอกว่า มีคนที่อยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้คุณแล้วนะคะสองถ้วยขึ้นมาแน่นอนแหละ คุณแอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะคะ หรือ จะมีคนเข้าหาเราเป็นเพื่อนนะคะ เริ่มจากการเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันก่อนก็ได้นะ คุณก็คงรู้สึกดีอะถ้าอย่างนั้นคงไม่มีสองถ้วยเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้แน่นอนละค่ะThe Temperance นะคะ คนนี้อาจจะแตกต่างกับเรานะคะ หรือเราไปกับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นสภาวะที่เป็นครอบครัวเพื่อนๆบางคนนะคะ ใครก็ตามที่เคยอยู่เป็นสถานะแฟนนะคะ เป็นครอบครัวนะคะ หรือมีโอกาสที่พูดเรื่องอนาคตด้วยกัน หมอว่าคุณยังวนๆเวียนๆกับบางคนนะคะ แต่ว่าอาจจะวนเวียนแบบเป็นสถานะ นะดูแลครอบครัวด้วยกันก็ได้สำหรับบางคนนะคะ หรือความรักของคุณนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสที่ได้เจอคนที่แตกต่างกับเรา เช่นนะคะ อายุที่ต่างกัน เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ หรือแม้แต่หน้าตาทางสังคมก็ได้นะ หรือคุณแบบคุณทำงานที่หน้าที่การงานโตกว่าอย่างนี้ก็ได้หรือเขาก็ได้ แต่ความรักมันไม่ได้แปลว่าต้องแตกแยกเพื่อนๆนะคะ Temperance คือการผสมผสานการกลมกลืนนะคะ ก็คือการต้องปรับตัวการ balance นั่นแหละ ความรักคุณต้องใช้ความพยายามนิดนึงคือการปรับตัวนะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้คำว่าปรับตัวต้องปรับทั้งคู่นะคะ ถ้าปรับอยู่ฝ่ายเดียว คุณจะเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว นะคะ The World นะคะ ความรัก หนึ่งคุณอาจจะเจอคนที่เป็นคนไกลก็ได้หรือคนต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่มันโยกกัน นะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างยุคต่างศาสนากับเรา หรือนะคะบางคนบอกเป็นคนไทยได้ไหมหมอนะคะได้ค่ะ คนไทยก็ได้นะคะ ที่อาจจะเป็นคนมีสีมีตำแหน่งหรือรับราชการหรือหน้าที่การงานโต เขาอายุเยอะกว่า แต่ถ้าอายุน้อยกว่าคุณหรือเท่าคุณแปลว่า คนนี้มีความรับผิดชอบนะคะโตกว่าวัยหมายถึงงานการนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นผู้นำชอบบอกชอบสั่งชอบสอนนะคะ <laughs> ดูนะคะเพื่อนๆบางคนหมอว่า move on เป็นวงกลม ใครที่เป็นสถานะแฟนกับครอบครัวไปไปกลับๆอยู่ก็ได้ หรือมีโอกาสได้พบเจอความรัก เป็นคนต่างชาติ The Judgment เป็นไพ่ของสถานะคือการหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ หรือไพ่เวรกรรมนะคะ ตรงนี้ นะใครทำยังไงดีหรือไม่ดีมันก็จะย้อนสอนหาเราทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆแต่ถามว่าบางคนถาม เราโกรธแล้วงอนได้ไหมคือหมอว่าทุกคนงอนโกรธนะมันก็เป็นทุกคนนะคะเพื่อนๆแต่โกรธแบบไม่ได้ขาดสตินะโกรธแล้วไปทำร้ายนู่นนี่นั่นเขาเรียกว่ามีขาดสติแล้วเนาะทุกคนก็โกรธมีงอนมีอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นปกตินะคะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแต่ทำว่าดีไม่ดีหมายถึงว่าไปทำที่ไม่ดีมากๆนะคะตรงนี้เนาะนะคะ ไพ่อย่างนี้หรือผิดศีลอย่างเงี้ยนะคะเช่นเรามีแฟนแล้วเราก็ไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีครอบครัว นะคะหรือเราไปนอกใจสามีแฟนตัวเองแปลว่าวิบากกรรมมันก็จะย้อนสอนหาเราทุกคนทุกท่านนะคะตรงนี้ ถามว่าเป็นยังไงนะคะราศีกุมลัคนากุมตอนนี้คุณเข้มแข็งนะคุณอยู่ได้ด้วยตนเองคุณกลับมารักตัวเองมีโอกาสที่คุณอาจจะเริ่มมองหางานประจำหรือบางคนมีประจำแล้วมีงานเสริมมันเด่นนะหมอเลยพูดให้8เหรียญนะคะการเงินการทองสะพัดมากถามว่าคุณต้องการความรักมากไหมหมอว่าไม่ได้ต้องการมาก คุณฟิกไปที่การเงินการงานและการเปลี่ยนแปลงตัวเองบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงอยากสวยขึ้นอยากดูดีถ้าคุณมีข้อบกพร่องคุณมีดีนะคะราศีกุมเนี่ยหน้าตาดีด้วยนะคะหล่อสวยแหละ แต่มีบางอย่างที่เราคิดว่าเอ๊ะอันนี้เรายังไม่โอเคคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือนะคะเพื่อนๆมีโอกาสมีคนเข้ามาด้วยเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแต่คุณช้ากับความรักเพราะคุณสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องงานเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะหลุดบางอย่างแล้วเหนื่อยมาเยอะกับความรักความสัมพันธ์ตอนนี้คุณบอกคุณรักตัวเองดีกว่า แต่แน่นอนล่ะ The Level มันขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะไม่สนใจความรักก็ตามมา <laughs> คุณจะมีเสน่ห์นะมีคนเข้าหามีคนคุยเยอะแต่หมอว่าหนึ่งในนั้นคุณจะรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นสองถ้วยนะคะความรักมันไม่ได้มีอะไรที่ว่ามันจะสมหวังหรือผิดหวังนะเพื่อนๆความรักมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันขึ้นอยู่กับคุณด้วยเพราะว่าหมอไม่ได้เห็นมีไพ่ต่อเกี่ยวความรักมาเยอะคุณรู้สึกดีคุณปิ๊งปังกันแต่ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ Temperance ก็คือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็ได้ The Star คุณรู้สึกคุณสบายใจมากกว่าที่อยู่คนเดียวอยู่กับตัวเองเพราะคุณ หมอเชื่อว่าราศีกุมเคยเจออะไรมาเยอะ The World คือไพ่ complete ทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณเรียนรู้อะไรมาเยอะทั้งนอกระบบในระบบหรือแม้แต่ความรักณตอนนี้มันเหมือนคุณเติมเต็มให้กับตัวเองกลับมารักตัวเองคุณหลุดจากบางสิ่งบางอย่างคุณบอกคุณสบายใจที่อยู่กับตัวเองก็ได้นะคะตรงนี้อันนี้หมอเขา อ่านตามไพ่ก่อนนะเดี๋ยวหมอจะเจาะลึกให้ บางคนนะคะอาจจะดิวหรือคบกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ราศีกุมลัคนากุมด้วยกันเองธนูลัคนาธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ราศีเมษลัคนาเมษนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะเพื่อนๆนะคะ ความรักที่ผ่านมามันเบาบางเนาะ10ถ้วยบางคนอาจจะเคยคบกันเป็นแฟนแล้วก็ได้เป็นสถานะครอบครัวหรือเคยพูดจะมั่นหมายจะแต่งงานหรือคบกัน มีอนาคตนะคะพูดเรื่องอนาคตก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมามีลูกด้วยกันก็ได้5ถ้วยมันเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณยังดิ่งคุณยังดาวเรายังเจ็บกับบางสิ่งบางอย่าง ถ้านี้ไม่ใช่คุณแปลว่าคนที่คุณคบนะคนที่คุณดิว มันเหมือนเขาเสียดายคุณหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ใช่ตัวคุณที่คุณยังดิ่งกับเรื่องเดิมๆนะคะ 10 ดาบเหนื่อยไหมคะเพื่อนๆเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างโดนแทงข้างหลังเจ็บปวดและเสียใจคุณ complete ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว The Hermit เป็นสภาวะนี่ราศีกันลัคนากันเป็นสภาวะที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากนิ่งๆอยากอยู่เงียบๆเพื่อทบทวนบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะตรงนี้ขึ้นมา5เหรียญเป็นสภาวะที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเนาะ มีความรักเหมือนไม่มีเหงาโดดเดี่ยวนะคะตรงนี้ขึ้นมาไม่เคยใส่ใจเราเลยความรักทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าหรือเปล่าที่จริงเรามีค่านะเพื่อนๆนะคะ5ดาบเป็นสภาวะที่ทัศนคติบางอย่างไม่ตรงกันก็ได้ถ้าคนรักคุณห่างอะไรจากอะไรมาเป็นวิบากกรรมเรื่องรักสามเศร้านะคะตรงนี้นะเจ็บปวดและเสียใจ มีคนที่เป็นผู้ให้มากกว่าได้รับความรู้สึกดีๆเราแบ่งใจแบ่งกายแบ่งความรู้สึกดีๆให้เขาก่อน แต่ความรักนี้มันไม่เท่าเทียมเขามีความลับกับเราเยอะหรือบางท่านไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วก็ได้นะ เราตกสภาวะที่เป็นความลับของเขาหรือถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อนเป็นตัวจริงแปลว่าเขามีความลับแต่ว่าความลับไม่มีในโลกนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะนะคะ คุณถูกปิดกั้นหรือมีกำแพงก็ได้นะหรือโดนบล็อกนะคะเพราะไพ่นี้มันขึ้นหรือเริ่มนิ่งเริ่มเงียบใส่กันแฮงแมนมันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงเป็นความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่นนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะที่ผ่านมาเราทุกข์ใจมากเราเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแต่ได้กลับมาคือความน้อยใจคือความรู้สึกเอ้ยทำไมความรักเราทุ่มเทไม่มีค่าสำหรับเขาเลย มาดูกันนะคะคนที่คุณจะดีลหรือคนที่คุณคบหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็น เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ขอโทษค่ะมาส่องดูกันว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ๆกับคนอื่นหรือเปล่าคะ8ดาบนะคะ The Tower 6ถ้วยนะคะ ถ้าอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับอันนี้เกี่ยวกับคุณก็ได้หรือเกี่ยวกับคนอื่นก็ได้นะเป็นไพ่ตัวเขา เขาอาจจะวนเวียนกับคุณหรือเปล่าเป็นคนเก่าๆของเขาคำว่าคนเก่าหมอขอนิยามก่อนนะคะไม่ใช่เราจีบกันเรารักกันเราจบกันไปเป็นคนเก่าเสมอไปคุณอาจจะเคยคุยก็ได้นะไม่ได้เป็นสถานะแฟนคนที่เคยคุยคนที่เคยห่างหรือคนที่เคยคบก็ได้นะคะเป็นคนคุ้นเคยกลับมาคุยใหม่อาจจะเป็นเรื่องของคุณ หรือตัวเขาก็ได้ที่ยังวนเวียนกับสิ่งเดิมๆ เจ้าติกชาวตุลลัคนาตุล นะคะ1ไม้เท้า6ดาบ เด็กถือดาบนะคะบางคนความรัก เจอคนที่อายุที่แตกต่างกันเขาเป็นเด็กดื้อนะคะเป็นคนที่หรือถ้าอายุเท่าคุณหรืออายุมากกว่า เรามีบางช่วงบางเวลาที่เรางองแงงเรานิสัยเหมือนเด็กนะเพื่อนๆเอาแต่ใจหรือเป็นคนที่รู้สึกว่า มันเป็นระเบียบวินัยเกินไปหมอบอกนิดนึงนะตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ใช่นะคะเป็นสภาวะที่กลางๆนะธรรมชาตินะคะตรงนี้นะได้เรียนรู้กันไปหรือมีบางอย่างที่ต้องตัดสินใจเขาต้องตัดสินใจที่จะเลือกอะไรบางอย่างก็ได้นะคะตอนนี้มันเหมือนตัวเขานะคะเป็น9เหรียญอยากอยู่กับตัวเองโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้นะแต่ มันเป็น The Tower เป็นความรักที่รู้สึกว่ามันพังมันล่ม มันล่มไปก็ได้นะ อันนี้ไพ่เห็นอนาคตนะคะ มันเหมือนเขาอาจจะหวนนึกถึงคุณหรือนึกถึงคนเก่าๆของเขาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ บางคนมีเรื่องเกี่ยวกับ การหย่าร้างหรือเปล่านะคะ เกี่ยวกับเอกสารข้อกฎหมายการหย่าหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะ คะ ขอดูนิดนึง คนที่คุณถ้าเป็นคนโสดเพื่อนๆคนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณนะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มันไม่ได้รีบร้อนอะเพราะว่าไพ่9เหรียญมันขึ้นมานะคะ ขอดูนิดนึงเขาจะให้เกียรติเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป ถ้าเป็นคนโสดหรือคนที่คุณคุยตอนนี้ แต่ถ้าคนที่มีประเด็นนะคะ มันเหมือนความรู้สึกพังก็ได้เขาคิดรู้สึกไงคุณนะคะ คนที่มีประเด็นและแม้แต่คนที่โสด หรือความสัมพันธ์ที่กำลังดีลอยู่ The Empress นะคะ เขาบอก คุณหรือเขาก็ได้นะ มีความกลัว มีความกังวล เราอาจจะมีกำแพงก็ได้นะคะ ตรงนี้ The Death นะคะ พิจิกลัคนาพิจิก The Sun 10 ไม้เท้า Emperor 1 ไม้เท้า Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ King ถือถ้วยนะคะ 2 ถ้วย 1 เหรียญ 8 ไม้เท้าค่ะเพื่อนๆ The Lover อันนี้นะคะมินขออ่านไปก่อนนะ คนที่มีประเด็น คนที่มีปัญหา แต่ไม่ใช่ทุกท่านนะคะ ไม่รู้เป็นดวงใคร มีคนที่รู้สึกว่า เขาอยากขอโอกาสคุณ คนที่เคยจบกันไป คนที่เคยห่างกันไปก็ได้นะคะ เนี่ยเขาอยากขอโอกาสใหม่จากคุณนะคะ เขายังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ เขาอยากจะ take action นะคะ บางสิ่งบางอย่างเขาบอกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้เราอาจจะเคยจบเคยห่างกันไป เคยหยุดพูดหยุดคุยหยุดทักกัน เขาอยากกลับเข้ามาคุยใหม่ๆ Judgment นะคะ มันเป็นไพ่ของอดีตก็ได้นะคะ ที่อยากรื้อฟื้น นะให้ได้ย้อนกลับมาเหมือน Strength นะคะ Strength ในสิงห์ลัคนาสิงห์เห็นไหมคะ ตรงนี้ขึ้นมาด้วย บางคนอันนี้ความคิดของเขานะคะ อยากย้อนกลับมาอยากมาพูดมาทักทายคุณ แต่ไม่รู้เขามีใครอยู่หรือว่าตัวคุณก็ได้ที่กำลังยังมีคนคุยใหม่ก็ได้นะคะ The Lover ขึ้นมา2ครั้งละ แต่ถ้าคนโสดแน่นอนละค่ะเพื่อนๆนะคะ คนโสด มีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะได้เจอใครใหม่ๆ เข้ามาเขาบอกเห็นคุณเป็น The Sun เลยแหละ เขาเห็นคุณแล้วเหมือน14ครั้ง มองคุณแล้วรู้สึกมีความสุขใจนะแต่ว่ามันมีความกังวลมันมีความกลัวอยู่ในนั้น คุณอาจจะงานเยอะงานมากหรือมีกำแพงเยอะก็ได้ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะพบกันในที่ทำงาน เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะ ก็ได้นะ หรือดีลงาน มีโอกาสไปทางนี้นะคะ แน่นอนแหละ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาก็ได้ค่ะแล้วแฟนพฤษภลัคนาพฤษภบางคนไหว้พระขอพรอะไรไว้คะเนี่ย เขาจะ take action คุณนะคะ หมออยากแนะนำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะไพ่นี้คือการที่คบกันเร็ว แล้วมันจะไปเร็ว เพราะเรายังไม่ได้บ่มเพาะยังไม่รู้เลยว่าคุณกับเขานิสัยแตกต่างกันแค่ไหน คือค่อยๆให้เรียนรู้กันไปนะคะสองถ้วยแน่นอนแหละคุณกับเขาก็รู้สึกดีต่อกันแหละ ถ้าอย่างนั้นคงไม่เกิดขึ้นหรอกสองถ้วย คุณก็คงรับไว้ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยจบ เคยหย่า เคยร้างหรือห่างอะไรมาก็ได้นะคะ เขาบอกคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา <laughs> คนเราเจอกันแรกๆมันก็ใช่หมด มินอยากแนะนำให้คุณค่อยๆคบกันไป ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ตรงนี้นะ มาดูความรักกันค่ะ ในเดือนตุลาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนตุลาความรักราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์จะเป็นยังไงบ้าง สองถ้วยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาช่วงนี้มีโอกาสได้กลับมาคุยมาเคลียร์กันนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาสองถ้วยนะคะ มีการได้พูดได้คุยได้ทักได้ทายกันนะคะ ว่าจะเอายังไง ไพ่หมอล่วงนะคะ The World นะคะ จริงด้วย ถ้าใครมีปัญหาช่วงนี้เพื่อนๆนะคะ สองถ้วย แปดไม้เท้าจะได้สื่อสารได้พูดได้คุยได้เจรจากัน จะพบกับความเข้าใจกันมากกว่าเดิมสำหรับบางท่านนะคะ จะมีการปรับการเปลี่ยนการ balance นะคะ เนี่ยมีคนมาง้อคุณจริงๆด้วย หรือคุณไปง้อใครนะคะ ตรงนี้คุยกันดีๆนะคะ บางท่าน The Star นะจะนิ่งจะเย็นมากกว่าเดิม ถ้าพวกคุณมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจา นะคะ อาการเอาใจใส่กันนะคะ แต่ถ้าใครที่เจอคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะเพื่อนๆ มีโอกาสที่คุณจะได้พบรักคนใหม่ก็ได้นะ เนี่ยเกี่ยวกับทางโลกออนไลน์ทางการสื่อสาร เพื่อนของเพื่อนเพื่อนที่ดีลกันเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ มีโอกาสถูกชะตากันหรือแม้กับเป็นคนต่างประเทศก็ได้นะคะ Justice นะคะ Temperance The Sun 10ถ้วยนะคะ Emperor ชาวราศีกุมภ์มีเสน่ห์มากนะคะ ตอนนี้มีคนดิวหลายคนนะคะ หมอพูดไปตามไพ่เนาะนะคะ Queen ถือไม้เท้า King ถือไม้เท้า ไพ่คู่ออกมานะคะ คุณจะได้พบเจอใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะถูกชะตาจังเลย แรกๆอาจจะมีคนคุยเยอะก็ได้นะคะ พอหนึ่งในนั้นคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะคุยกับคนนี้แล้วเราวางเขาไม่ลงนะคะ เขารอเราได้เขาให้เกียรติเรา เขาไม่ได้จี้เราตลอดเวลา เช่นทำอะไรอยู่ทักมาไม่ตอบนู่นนี่ไม่มีนะคะก็คือ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้นะคะ เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน มีความเท่าเทียม เขาอาจจะแตกต่างกับเรานะคะ เช่นนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือคนต่างภาษาต่างถิ่น หรือไม่ก็คือต่างอายุกับเรา หรือหน้าตาทางสังคมที่ต่างกัน เช่นคุณหน้าที่การงานโต หรือเขาหน้าที่การงานโตกว่าอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าความรักมันไม่ได้แตกแยกนะคะ มันต้องผสมผสานต้องกลมกลืน แล้วก็ต้องปรับตัวเข้าหากัน นะคะ ในกรณีบางท่านที่เป็นครอบครัว มินว่าพวกคุณยังวนเวียนอยู่ด้วยกันนะคะเนี่ยไพ่ครอบครัวขึ้นมา หมอบอกเลย ถ้าคู่กันแล้วสำหรับบางครอบครัวนะเป็นครอบครัว นะคะถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน นะคะ ในอนาคตจะต้องกลับมาคืนดีกันแต่กลับมาคราวนี้พวกคุณจะเรียนรู้และปรับตัวเข้าหากัน คือคำว่าเรียนรู้และปรับตัวพวกคุณต้องรู้ว่าที่ผ่านมาพวกคุณเป็นอะไรทะเลาะกันเรื่องไหนมีปัญหาประเด็นอะไรทีนี้พวกคุณจะรู้จุดนั้นแล้วว่าจะไม่ทำแบบนั้นถูกไหมคะถ้าเราจะอยู่ด้วยกันมันต้องปรับแบบนี้นะคะหมออ่านตามไพ่แบบนี้นะ แต่ถ้ามันหมดวิบากกรรมมันต้องจบนะคะเพื่อนๆเพราะ Judgment มันเป็นได้ทั้งสองแบบหมดวิบากกรรมแต่ถ้าไพ่นี้มันหมายถึงการได้ย้อนกลับมาหวนกลับมาบางคนที่ทะเลาะขัดแย้งกันก็มีโอกาสได้วนกลับมาแต่ถ้าใครที่ ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีครอบครัวแล้วหมอว่าคุณจบนะเพื่อนๆคุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ไหมคะที่สว่างที่สดใสขึ้นนะเขาเข้ามาพร้อมกับเติมเต็มหัวใจคุณให้อบอุ่นเขารู้สึกดีกับคุณนะเป็นสองถ้วยเนี่ยนะคะเขามีความเข้าใจในตัวของคุณคือคบกันอ่ะมันก็ต้องปรับเล็กๆน้อยๆนะแต่มันไม่ใช่ว่า 90% เราต้องปรับทุกสิ่งทุกอย่างจนไม่เป็นตัวเองอันนั้นไม่ใช่ค่ะเพราะว่า The World ขึ้นมากับ Temperance มันบวกกันหมออ่าน coaching อะนะ เขาเรียกว่าการปรับการ balance เข้าใจในธรรมชาติของกันและกันคือเอาง่ายๆมองตามมันเข้าใจนะคะ เนี่ยไม่ต้องปรับอะไรกันเยอะนะคะตรงนี้นะเนี่ยมีผู้ให้และได้รับพอๆกันเป็นข่าวดีความหวังใหม่เกิดขึ้นแต่คุณไม่รีบนะคุณดูไพ่ของคุณแล้วคุณสนใจเรื่องเงินเรื่องงานโฟกัสเรื่องตัวเองเป็นพิเศษแต่ไม่ว่าจะยังไงจักรวาลก็จะดึงคนที่ใช่เข้ามาหาเรา ขอไพ่แนะนำนะคะไพ่จะแนะนำราศีกุมยังไงบ้าง The Empress นะคะ The Sun The World 6ถ้วยค่ะเพื่อนๆสี่ไม้เท้าวิว นะคะ6ถ้วย ราศีกุมบางคนคุณอาจจะเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียน สมัยประถมสมัยมัธยมใครก็ตามที่เคยคุยกับคุณแล้วห่างออกไปมีโอกาสนะ หรือสำหรับบางครอบครัวณตอนนี้อาจจะยังวนเวียนก็ได้นะคะแต่ในอนาคตถ้าคู่กันแล้ว ไม่แคล้วกัน บางคนไปเจอโลกใบใหม่มันเป็นเพราะว่าวิบากกรรม นะคะตรงนี้ขึ้นมาแต่ว่าเมื่อไปเจอโลกใบใหม่ในอนาคตนะคะมันไม่ได้ใช่แบบโลกใบเดิมที่เราอยู่กลับมาคราวนี้พวกคุณจะเข้าใจกันมากกว่าเดิมแต่ถ้าคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักคนที่จะเข้ามาเพื่อ offer เรานะคะเพื่อนๆมั่นคงกับเราเข้าใจในธรรมชาติของกันและกันโชคชะตานะ The of Wheel of Fortune นำพา คุณไม่ตามใครแล้วนะคุณเป็น Queen เหรียญไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะไพ่ Queen เหรียญกับไพ่ The Empress เนี่ย เราจะนั่งบนบัลลังก์ของเราเพราะเราเคยพยายามแล้วถ้าใครรักเราเดี๋ยวเขาจะตามหาเราดีกับเราด้วยเข้ามาแล้วต้องดีด้วยนะคะเพื่อนๆใครก็ตามทั้งคนใหม่คนเก่าต้องเข้ามาแล้วดีกับเราเราต้องการความรักที่ดีที่สุด เพราะเราเหนื่อยมาเยอะแล้วนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากมายราศีกุมลัคนากุม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line นะเพื่อนๆอยู่หน้าจอก็มีนะ ใต้คลิปก็มีนะคะ นะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ แต่หมอขอประชาสัมพันธ์นิดนึง คิวไม่ได้ยาวหรอกค่ะ แต่ว่าถ้าทักเข้ามาบางคนบอกเราขอผมขอพร้อมโอนครับ แต่ขอดูวันนี้ นะคะไม่ได้นะคะ เพื่อนๆคิวมันเต็มวันต่อวัน พร้อมโอนแน่นอน คุณต้องพร้อมโอนคุณถึงจะได้คิวถูกไหมคะ แต่ไม่ใช่ว่าโอนแล้วมันได้ดูเลยนะเพื่อนๆมันต้องถ้าจองวันนี้โอนปุ๊บคุณอาจจะได้ดูพรุ่งนี้หรือมะรืนไม่ยาวนะคะ วัน2วันเนี่ย แต่ว่าถ้าจะดูวันนี้เดี๋ยวนี้เลย โอนแล้วได้ดูเลยมันไม่มีนะคะหมอแค่บอกหน่อยนึงนะคะ โอเคนะคะ จะได้เข้าใจนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเหมือนไพ่คุณนะราศีกุมลัคนากุม สวัสดีค่ะ